ถือเป็นข่าวเศร้าสะเทือนวงการบันเทิงญี่ปุ่นจริงๆการข่าวการสูญเสีย อดีตนางเอกดัง Miho Nakayama Miho Nakayama วัย ห้าสิบสี่ ปีหลังถูกพบร่างในห้องน้ำภายในบ้านพักของเธอย่านชิบูย่ากรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นตำรวจเร่งสอบสาเหตุสิ้นลม โดยเบื้องต้นนั้นเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุการณ์เสียชีวิตจากผู้ใกล้ชิดน่าสลดใจคือร่างที่สิ้นลมของ Miho Nakayama นั้นอยู่ในอ่างอาบน้ำ ตามข้อมูลชี้ว่าเธอล้มลงในห้องน้ำและทางตำรวจกำลังสอบสวนสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียดอีกครั้ง ทั้งนี้จากการสอบสวนพบว่าเจ้าหน้าที่งานของ Miho พบว่าเธอไม่มาปรากฏตัวตามที่นัดหมาย จึงเดินทางไปที่บ้านและพบเธอล้มลงในห้องน้ำซึ่งเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังดำเนินการสอบสวนหาสาเหตุการเสียชีวิตต่อไปว่าเกิดจากอุบัติเหตุหรือไม่ สำหรับ Miho Nakayama Miho Nakayama เป็นที่รู้จักของแฟนๆชาวไทยจากภาพยนตร์รักในตำนานเรื่อง Love Letter ถามรักจากสายลม รวมทั้งผลงานอื่นๆ เช่น A Sleeping Forest ป่านิทรา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด Love สองพัน ปฏิบัติการรัก สองพัน สองพัน Love Story สองพันหนึ่ง Kenjano เอ ไอ สองพันสิบหก เป็นต้น